เป็นข้ออักเสบรูมาตอยด์อาการมันเป็นยังไงบ้าง
ครั้งแรกเลยเราปวดเข่าก่อนโดยไม่ทราบสาเหตุ ก็นอนไม่ได้เลยทั้งคืนนะคะแล้วก็คือกว่าจะทราบว่าเป็นรูมาตอยด์เนี่ยเกือบ2 ปีอะค่ะแล้วจนกระทั่งมือบวมเนี่ยก็ไปมาหาคุณหมอ
อืม
คุณหมอก็บอกว่าคุณคงจะกำลังจะเป็นรูมาตอยด์
อืม
มันเป็นโรคทางพันธุกรรมค่ะ
เป็นโรคทางพันธุกรรม
คุณหมอบอกว่ามันจะข้ามไม่เกิน1 generation
แล้วเป็นอยู่นานไหม
16 ปีอะค่ะหาทานยากดภูมิอย่างที่คนเป็นรูมาตอยด์ต้องทานแก้ปวดอักเสบแล้วก็สเตียรอยด์
อ่า ฮะ ครับ มันมีอุปสรรคในการใช้ชีวิตยังไงบ้าง
มากค่ะบางทีเราซื้อน้ำมาอย่างเงี้ยค่ะเราเปิดไม่ได้ คือนิ้วเนี่ยโดนเคาะแค่นี้ค่ะเล็กเจ็บแล้วนะคะค่ะ
กระทบอะไรนิดนึงก็เจ็บเลย
ไม่ได้มันสะท้านเลยเราใช้งานมันไม่ได้เลยอะกีฬาก็
ก็
นี่หลังจาก 15ปีผ่านไปจาก16ปี
แทบจะไม่ได้เล่น ค่ะ ค่ะ
มาค้นพบได้ยังไง
รู้สึกจะไปอ่านไปเจอในเว็บไซต์ก่อน
อืม
ใช
ตอนอ่านรู้สึกยังไง
่ค่ะ มันตรงอะค่ะ เพราะว่าโรคเราเกี่ยวกับภูมิต้านทานนะคะ
อืม
ก็เลยมาซื้อไป
ก็เลยสนใจใช่ค่ะแล้วก็ทานสิวสีชมพู2 แคปซูลก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอนแล้วก็น้ำมังคุดวันละ1
ครับ อืม
ซองคือเดือนหนึ่งอาจจะมีมาสักนิดสักครั้งหนึ่งพอเดือนที่2คุณหมอนัดพอเราบอกว่าโรคสงบมากเลยคุณหมอก็บอกไม่ต้องทานยาพอไม่ต้องทานยาเราก็ไม่ปวดอะค่ะ
อืม อืม เข้าเดือนที่3 4เป็นยังไงฮะ
ก็ปกติ
หลังจากนั้นก็ปกติมาเรื่อย
ใช่ ใช่
ไม่ได้ทานยาของคุณหมอ
ไม่ทานยาคุณหมอ นี่
มืองอสบายยัง
สบายค่ะ
เข่าไม่เป็นไรแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าได้คุณภาพชีวิตกลับคืนมา
ใช่ค่ะ
ก็เป็นเรื่องดีนะฮะอาจารย์อย่างที่บอกว่าแทนที่เราจะต้องไปกินยาซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็มีผลข้างเคียง
ใช่
ใช
อย่างที่เราทราบกันดีหันมาลองทานอาหารเสริมของเราซึ่งอันนี้ก็ต้องพิจารณากันด้วยนะครับใช้วิจารณญาณในการศึกษากันนี้ต้องขอบคุณคุณเล็กมากเลยครับขอบคุณมากครับ
่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ